มาแล้วพี่น้องอายะอายะมาแล้ว
พี่น้อง บอกก่อนยังที่บ่
พี่น้อง เบิ่งบ่าวก๊อตอั่น กำลังย่างมาพี่น้อง เห็นบ่น่ะตาแดงๆไวๆไวๆสิไปหยังน้อเนาะ มาแล้วพี่น้องย่างมาแล้ว ย่างมาแล้วพี่น้อง <laughs> เลาเห็นเราแล้วพี่น้องเลาเห็นเราแล้ว
<laughs> โอ้นี่นี่ผักแป้นเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งผักแป้นครับ
บ่เบิ่งแล้วบ่าวก๊อตบ่ทันได้สวัสดีพี่น้องอยู่เนาะ
สวัสดีครับบ่าวก๊อต Esan channal ครับผม มื้อนี้ที่พาพี่น้องไปเก็บบักพริกครับ แดงหลายแล้วพี่น้องแดงเต็มอยู่
มันสิเข้าหนาวแล้วพี่น้อง
เออมันที่ข้าวหนาวแล้วโอ้นี่หมากยังไง
อากาศเริ่มเย็นยี่สิบสี่องศา
โอ้นี่เคี้ยยัง โอ้
อิหยังเนี่ยบ่าวก๊อต
อันนี้ผักแป้นครับผม ผักแป้นน้อยครับเนี่ยโอ้เบิ่งพี่น้อง ลกไปขั้นส้มพี่น้องขั้นส้มเนี่ย กินกับไอ้ผัดไทยกระแซ่บเลยพี่น้องครับ มาครับมาตามบอกก่อนนะพี่
เออแสงแดดสะท้อนแหน่เด้อพี่น้องบ่ายแก่ๆ
โอ้พี่น้อง เดี๋ยวที่พารีวิวห้องกันห้องพัก ครับตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเมื่อหน้าก่อนเดี๋ยวว่าก่อนเดินพาไปเก็บพริก เอา
แดดแยงตา
เอาสองตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตาอีกไม่ตาหนึ่งก่อน
มาแล้วพี่น้องอายะอายะมาแล้ว
เดี๋ยวพี่น้อง บอกก่อนยังที่บ่ มาครับมา
โอ้พาพี่น้องเบิ่งก่อนมันแดงจั่งใด
มันกระแดงจึ้งครึ่งนี่ล่ะ
จึ่งครึ่งจึ่งครึ่ง
โอ้นี่ ตาตาแตก
นี่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว มัดมัด
เริ่มแดงแล้วจ้ะอันอันนี้มันหนาวพี่น้องวันนี้มันลวก นี่จ้ะ มันอั่นยามมื้อเช้านี่หมอกหนาบัดนี้อั่นยามบ่ายนี่แดดเนาะพี่น้องเนาะ แดดแล้วบัดนี้อั่นลวก แดงหลายแล้วจ้ะ เดี๋ยวอั่นเบิ่งว่ามื้อนี้ สิเก็บได้จักกิโลพี่น้อง นั่นจ้ะ แดงแล้วจ้ะ แดงแล้ว สิว่าบ่สี่ห้าโลอยู่หรือพี่น้อง อู้น่ะจ้ะ หนาวแล้วยามมื้อเช้า สิบเก้าองศาจ้ะยามมื้อเช้า นี่พี่น้อง แดงแล้ว อู้น่ะพี่น้องจ้า
<laughs> พี่กับพี่ครับ โอ้สวัสดี โอ้แดงแดงคักแล้ว อืม เด็ดเอาข้างนอกด้วย โอ้มันนั่นลวกตัวนี่ไหม
มันเย็นแล้วเดะ อากาศเย็นแล้ว
อากาศเย็นแล้วลวก ไป โอ้ มันลวกครับพี่น้องอากาศมันเย็น
เบิ่งเสื้อดูพู้นพี่น้อง จักไปหมุนหยังมาพู้นน่ะ ขาวอากลากอยู่
โอ้ ทำงานมา ทำงานมาค่ะ
เป็นคนมีเวียกเดะพี่น้อง
ที่ไปเห็นงานตัว โอ้ยปวดเดียวเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ปวดเดียวเด้ อืมมันนั่น อ่าแดงครับก็ เก็บไว้เก็บไว้เลยได้ไหม
เดี๋ยวพี่น้องค่อยรอชมเนาะ บ่าวก๊อตเนาะ ว่าได้เท่าใดเนาะ
ครับเดี๋ยวรอชมนะครับเด้อที่ได้หน่อยได้หลาย
เก็บซอยบ่าวก๊อตก่อนพี่น้อง
เก็บด้วยกัน กัดคอ เน่า เน่าตรงนี้
เป็นไดน้อบ่าวก๊อตเอ้ย
โอ้
แมลงสาบอู้สุดแขวแล้วเดะ
ทั้งยุงกัดทั้งนั่นพี่น้อง ครับ ว่าเป็นเด็ดธรรมดาพี่น้องเลย หักคนงานตั้งเชีย
จุ่ม
พอได้อยู่ครับจากที่ได้จากโล ไปติดตามครับผม มันเหนือจะไม่ได้ลืมเชีย โอ้ ได้หลายอยู่พี่น้องน้อต้นบอก อีตู่ด้วยนะ ต้นคุณตู่ด้วยนะ มันมีแมงบงด้วยนะ
อันนี้อั่น เถ้าแก่ปลูกผักกาดแล้วพี่น้องไว้เฮ็ดกิมจิ เริ่มใหญ่แล้วจ้ะ เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง
ไป เทใส่กันเนาะ
จ้าเทใส่กันเลยบ่ก๊อต
นี่เข้าไปนี่ อ๋อ อ๋อนู่นนี่ไหม นี่ตรงนี้
ไปสั่งมาเนี่ยบ่ก๊อต
ไปครับไปสั่ง ครับมาเบิ้งพี่น้อง บ่าวก๊อตอันเก็บพริกมา หัวพี่น้องเอ้ยงามหลายคนครับคุณนะครับ มึงซื้อได้หลายไปเลยพี่น้อง ซื้อได้พอสองโลบ่ ก็รุ่นกันพี่น้องครับ โอ้พี่น้องเอ้ย ถึงยุงกัดถึงอันคันอันคายอันบัก เขี่ยต้นตั้งขางพี่น้องเอ้ยต้นบักเขี่ยต้นขางใส่เก่งขาสั่นไปเก็บ ครับ อ่ะติดตามครับผม เนี่ยครับพี่ ได้เท่าไหร่เนี่ยเบิ้งครับพี่น้องว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะ อ่ะครับมาเบิ้งพี่น้องเบิ้ง โอ้ นี่หนึ่งโลพี่น้อง อันนี้หนึ่งโลนะครับผมนี่ อ่ามัดปากถุงเลย นะครับเอาเบิ้งพี่น้องนี่จะได้ยิงไหม ไปบอกก่อนว่าได้สามโลอยู่ครับ สามโลอยู่บอกก่อนว่า อันนี้ไข่นกกระทานะครับเด้อหมองเฮ็ดงานบอกก่อนนะเนี่ยนี่บอกก่อนกดออกออกมาไว้บนเรือ เรือน้ำมือกระเทียมต่อ อันคัน เอฟ ซี มาหาจังจะได้กินนะครับเด้อเนี่ยเด้อครับส่งบ่ได้แล้วครับพี่น้องส่งบ่เปลี่ยนครับ อ่ะมาเบิ่ง นี่ที่ได้จังใด
โอ้พอดีแท้
ปล่อยมาเป๊ะได้พี่เสาเนี่ยครับ
เป๊ะเลย
อ่า นี่ก็หนึ่งโลครับอ่าได้สองโลแล้วพี่น้องสองโลแล้ว อ่ามาเบิ่งโลที่สามบัดนะ บอกก่อนว่าได้แท้แน่นอนเหล่าโลที่สามอ่ะ
บ่ได้ดอก ได้ครึ่งโลหั่นล่ะเนาะพี่น้อง
อ้าว โอ้ได้แล้วเนาะ
บ่ได้
ได้วะ
บ่ได้
บ่ได้ก็ไปเก็บตื้ม
บ่ก็ไปเก็บโลด
เออเก็บตื้มครับผมเก็บตื้มแฮมแฮมได้โลนึง ครับผม
เจ็ดขีด
เอาพี่น้องเบิ้งที่ไหนวะ
เจ็ดขีดหั่นน่ะ
เจ็ดเจ็ดโอ้แปดเก้าสิบว่าสามขีดหมดแล้วนะ
อืม
เอา
เดี๋ยวเบ้าก็ไปเก็บเพิ่มกันพี่น้อง
ครับ หาครับพี่น้องนี่บักพริกที่เก็บไว้เลยนะครับ ก็ที่ได้สองโล
แปดขีด
แปดขีด สองโลแปด ก็ที่ไปส่งพี่น้องเนาะเดี๋ยวตาจน ที่แดงหน่อยมัน จะตา โอ้พี่น้องครับ หลังจากเอาพริกไปส่งครับพี่น้องไปขายครับพี่น้อง อ่ามันมันมันได้ สองโลกับยังไม่ แปดขีดเนาะ มันก็โลละหมื่นพี่น้องเนี่ยนะครับได้เงิน มาสองหมื่นแปดครับ พี่น้องครับก็ที่เก็บไว้เป็น อย่างก่อเกินนะเก็บสะสมไว้พี่น้องให้มันได้ ห้าได้ซื้ออย่างแนวจำเป็นแล้วครับพี่น้อง ครับ ครับจังไรก็อย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวก๊อต Esan channal ครับผม ครับจังไรก็ จะมีคลิปไหนไม่ต่อไปอยู่ครับผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวก๊อตกับสาวอูนี่ด้วยครับอ่ากับผมอย่างไรครับกับก้าวสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับเด้ออย่าลืมคลิปหน้าครับผม